Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับ เป็นวันเดียวกันที่กับหวย รัฐบาลไทยออกนะครับใครที่ยังไม่มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับไปดูได้ที่ช่อง YO30 นะครับช่องหลักนะครับ จะมีหวยรัฐบาลไทยกับหวยลาวลงไว้นะครับ ไปดูได้นะครับใครที่ยังไม่มีแนวทางหวยรัฐบาลนะครับ สุดปังมากครับวันนี้ครับวันที่15นะครับหวย ลาวก็ออกหวยฮานอยก็เข้านะครับ15นะครับ วันที่15หวยฮานอยเข้า06พิเศษตรงๆนะครับเลขล่างนะครับ หวยลาว15ก็ออกนะครับ97เต็มๆนะครับ97คำนวณได้79นะครับ97เต็มๆนะครับส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเข้าคู่ครับ สุดปังมากครับผม ใครที่อยากได้แนวทางหวยลาวกับหวยรัฐบาลนะครับไปดูได้ที่ช่อง YO30 นะครับ เรามาคำนวณงวดวันที่16นะครับแนวทางหวยฮานอยสูตร2ตัวตรงไปกับบนล่างนะครับ งวดวันที่16นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับผม มาดูที่นอยพิเศษนะครับ ก็จะมี 01 10 94 49 ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งเนี่ยครับ เด่น1วิ่ง9 มาดูที่นอยปกตินะครับ นอยปกติ ก็จะมี 27 72 26 62 เลขเด่นเลขวิ่งปกตินะครับเด่น7วิ่ง2นอย VIP มี 04 40 89 98 ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่น4วิ่ง8ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกสับกันนะครับบางวันก็ออกตรงๆเหมือนเมื่อวานก็ออกตรงๆนะครับ06เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ